จอง ใช่ไหมก็เลยจองไว้
คือคือต้องการจะจองเอาไว้เพื่อที่จะไปทำค้าขายตรงนี้เฉยๆใช่ไหมฮะนี่คือความตั้งใจแรกโอเค
อ่าใช่ ใช่ ใช่ใช่ตอนแรกคิดว่าจะเอาไว้เพื่อ
อ่า อ่า
ค้าขาย
ครับ
นะเสร็จแล้วเนี่ย เออก็มีจองไว้ประมาณสามห้องก่อนตอนแรก
ล็อกหนึ่งประมาณคร่าวๆประมาณเท่าไหร่
นะ เอ่อถ้าเป็นล็อกสีชมพูเนี่ยนะครับ สีชมพูที่ผมจองไว้เนี่ยก็คือสี่สิบห้า สี่สิบเอ็ดแล้วก็หกสิบสี่ ราคาห้องหนึ่งประมาณเก้าล้านสอง
อ่าโอเคคร่าวๆนี้
โดยโดยเฉลี่ยนะฮะเอ่อตอนแรกที่ผมไปดูเนี่ยองศาทิศเนี่ยมันเป็นมันเป็นทิศตามนี้นะครับ
อ่า
เออเดี๋ยว นะซึ่งซึ่ง ซึ่งทิศนี้เนี่ยปรากฏว่าตอนหลังผมไปวัดแล้วเนี่ย
เอาหลอกแกไปวัดหลอกแก
เออ เป็นผมก็หลอกแกไปวัดที่ที่เลยปรากฏว่าผิดผิดไม่ไม่ไม่ตรง
คือคือคือพูดง่ายๆว่าทางโครงการเอาวัดมาผิด
ก็ ครับผมก็เลย
แล้วคุณสมมุติไปวัดไปวัดโดยหลอกแกที่ที่ที่แบบเดียวกับที่เราได้กันนะ
ครับ แล้วผมก็
ไปวัดเสร็จแล้วก็ปรากฏว่า มันผิดจริง
อันนี้ก็คือเป็นทิศใหม่คือมันออกเหนือใต้เกือบตรงนะฮะซึ่งผมวัดได้ สามจุดห้า องศา ปรากฏว่ามันมีดาวแปด บารมีแปดโชคลาภอยู่หน้าโครงการ พอดีเขาเปิดช่วงเฟสเฟสที่สามก็คือเฟสสีม่วง ผมก็กะว่าเฟสสีม่วงนี่แหละเป็นเฟสที่ผมจะเอามาเอ่อเก็งกำไร ก็จองไว้ประมาณสิบ สิบสองห้อง นะซึ่งสิบสองห้องนี้เนี่ยห้องหนึ่งก็ประมาณห้าล้าน นะครับ
ไปหกสิบเจ็ดสิบ
<laughs> ซึ่งซึ่งจริงๆถามว่าผมมีเงินเยอะขนาดนั้นไหมไม่แต่ผมมีความมั่นใจใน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  วิชาที่เรียนมานะฮะว่าเมื่อทิศมันดีแล้วเนี่ยมันน่าจะ ทำกำไรได้ ก็ปรากฏเป็นเป็นจริงอย่างนั้นพอดีเพราะว่าหลังจากที่ผมจองไปปุ๊บเนี่ย มันก็เริ่มมีคนมาจองเยอะ จนเจ้าของโครงการเนี่ยเขามีกฎเกณฑ์ว่าต่อไปนี้คนหนึ่งจองได้แค่สอง สองห้องไม่ให้จองมาซึ่งผมจองไปแล้วสิบสองห้องในตอนแรก นะครับก็เท่ากับว่าโครงการนี้เนี่ยผมจองมากที่สุด ใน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 บรรดา
หนึ่งสอง
นะฮะ เพราะฉะนั้น แล้วสรุปแล้วเนี่ยโครงการนี้เนี่ยเมื่อเอ่อ ก่อนวันที่เจ็ด สักประมาณวันที่ห้า เขาปิดไม่ให้จองแล้วเพราะว่าเขาจะเก็บส่วนหนึ่งไว้ก็คือเหลือสุดท้ายประมาณสี่สิบห้อง
เอาไว้เก็งกำไร
ไม่ใช่คือเพราะว่าถ้าเกิดวันเปิดเนี่ยไม่มีของให้ให้คนจองเนี่ย
หรือว่า <laughs> อ๋อใช่ใช่ใช่
โดนด่าแน่นอน
อืม
นะเขาก็เลยไม่ไม่รับจองอ่าไม่รับจองปิดเพราะว่า
ไม่รับจอง
กะกะคือเก็บไว้ประมาณสี่สิบห้องซึ่งซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาก็ทางเจ้าของโครงการก็มีมาถามผมว่าให้ขายคืนเขาบางส่วนได้ไหมเพราะว่าเขาอยากได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพื่อที่จะได้มีมีให้จองในวัน วันวันวันเปิดตัว ก็ปรากฏว่าในวันเปิดตัวเนี่ยห้องสุดท้ายต้องประมูลกัน นะก็คือหมด แต่หมดเนี่ยก็มันก็จะมีบางส่วนที่ว่าบางคนก็ซื้อไว้เก็งกำไรอะไรแต่ว่าก็ก็ไม่เยอะเท่าของผมของผมเยอะสุดซึ่งตอนนี้ผมขายหมดไปแล้ว เอ่อในสเปซสีม่วงนี้ทั้งหมดเกลี้ยงละขายหมดละ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมถึงบอกว่าวิชาที่ผมเรียนเนี่ยผมก็ ยอมรับว่าถ้าผมไม่ได้เรียนวิชาฮวงจุ้ยกับดวงมาเนี่ยนะผมก็คงไม่ได้ กำไรเงินตรงนี้เพราะว่าผมไม่สามารถรู้ได้เลยว่าโครงการนี้เนี่ยมันดีหรือไม่ดีแค่ไหน
ผมคงจะไม่กล้าซื้อ
แล้วผมก็ไม่กล้าด้วยเพราะว่าเพราะว่าอยู่ๆเนี่ยนะเงินเนี่ย ถ้ารวมทั้งหมดแล้วเนี่ยนะทั้งสิบกว่าห้องเนี่ย ประมาณ เจ็ดแปดสิบ ล้านซึ่งผมว่ามันน่าเสี่ยงนะแล้วสำหรับสำหรับ แล้วยิ่งผมนี่ผม คงคงไม่เอาอยู่แล้ว แต่ว่าคืออย่างที่บอกครับคือผมมีความเชื่อมั่นว่า มันต้องดีก็เลยก็เลยจองแล้วมันก็ดีจริงๆเพราะว่ามันหมดภายในวันที่เจ็ดนั่นแหละฮะคือโครงการเขาขายหมดในในวันที่เจ็ด ห้าร้อยกว่ายูนิตตรงนี้ทั้งหมดห้าร้อยกว่ายูนิต นะครับ ซึ่งซึ่งซึ่งนี่ก็ถือว่าเอ่อเป็นโชคดีที่ผมได้มาเรียนกับอาจารย์นะครับอะไรเงี้ย
แต่ก่อนแต่ก่อนหน้านั้นนะครับก่อนที่เขาจะไปเก็งกำไรเขามาเล่าให้ผมฟังเขาบอกว่า เขาบอกคือองศาบ้านคุณไม่ค่อยดีใช่ไหมอ่าว่ามันดีแล้วก็เขามาแนะนำเออเขาก็ไปจัดอะไรของเขาอ่ะคือช่วงน้ำท่วมเขาก็โทรมาคุยกับผมคือคุณสมมติที่เป็นคนที่คุยกับผมเยอะมากที่สุดเลยนะฮะนะโทรมาถามเรื่องดวงเป็นคนที่สนใจเรื่องดวงก็โทรมาถามนะนะผมก็โอเคก็คุยคุยตลอดนะครับนะถามว่าผมเคยวางสายคุณก่อนป่ะ
ใช่ใช่ อ่าไม่ไม่เคย
อ่าเห็นไหมเขาโทรมาถามก็คุยนะครับนะอยู่ผมไปเที่ยวพัทยาก็โทรมาคุยนะครับก็โทรมาคุยตลอดผมก็ให้คำให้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 คำปรึกษาตลอดจนเขาไปจัดแล้วก็มีแล้วก็วันดีคืนดีมีเสาไอ้นั้นใช่ไหม
อืม อ่า
เสาอะไรนะไอเอเอสหรืออะไรพวกนั้นนะ
อ่าใช่ใช่
จะมาขอเช่าเช่าเขา นะเช่าเขาใช้ชั้นบน
ก็ก็ที่เสา เอ เอส เนี่ยก็อยู่ดีก็มาติดต่อขอตั้งเสาก็เขาให้ปีหนึ่งแสนแปดก็ตรงนั้นได้ได้ตรงนั้นอีกส่วน
เนี่ย เนี่ยอยู่อยู่ดีๆก็ได้ตังค์แล้วไม่พอมีสรรพากรมาขอหน้าร้าน
อืม จะมาขอเช่าพื้นที่
ขอเช่าหน้าเอ่อเช่าพื้นที่ด้านหน้าเขาบอกว่าจะขอด้านหน้าใช่ไหมของคุณทั้งหมด
ครับ
ผมก็ถามเขาบอกเอ๊ะเขา ผมก็จำเขามาปรึกษาผมควรให้เช่าดีผมก็ถามบอกเอ๊ะก็ได้ข่าวว่าคุณบอกว่าด้านหน้าคุณองศาไม่ค่อยดีใช่ไหม
อืม
ผมก็เลยบอกแล้วทำไมเนี่ยคุณลองไปทำทางขึ้นเข้าด้านหลังดูซิแล้วคุณลองไปวัดว่าดีกว่าหรือเปล่าเข้าใจไหมเออคือข้างหน้าปล่อยเช่าแล้วก็ลองเปลี่ยนทิศหันให้มาเป็นข้างหลังแทนเข้าใจป่ะลองเปลี่ยนทิศหันดูปรากฏว่าเขาไปเช็คแล้วก็เฮ้ยดีกว่าจริงๆ
แต่แต่ทุกวันนี้นี่ด้านหลังบ้านผมเนี่ยผมก็ไปเปิดร่องให้มันมีพลังชี่เข้า
อืม นะเพราะวิ
<laughs> ก็ก็ทำทำทำทุกอย่าง
วิชาหกสิบสี่ขวยใช่ไหมอ่านั่นแหละหกสิบสี่ที่ผมเคยบอกไงว่าเป็นวิชาที่ดักดักพลังได้ดีที่สุดไงผมบอกฮะ
นะ ครับใช้วิชา ก็ นะเพราะฉะนั้นผมผมถึงบอกว่าการเรียนกับอาจารย์เนี่ยจริงๆแล้วเอ่อถ้าถ้าเรา เอ่อเรามีความเอ่อเข้าใจแล้วก็หรือสงสัยเนี่ยผมว่าถามอาจารย์ได้นะแล้วก็พยายามอย่างที่บอกอีกอันหนึ่งอาจารย์คงยังไม่ได้บอกเพราะว่ายังไม่ถึงเวลาผมเกริ่นไว้เฉยให้คุณให้พวกคุณทวงอาจารย์นะครับอันนี้ดี
เออ
นะอันนี้เป็นการกระตุ้นโชคที่ดีอันหนึ่ง
บอกอยู่แล้วฮะบอกอยู่แล้วตั้งใจอยู่แล้วว่าจะบอก
นะครับ <laughs> โอเค
เพราะปีหนึ่งมันจะเจอไม่กี่ครั้ง
ครับเฉพาะปีนี้มีแค่สี่ครั้งเอง
นะครับ อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ถามอาจารย์เลย
ใช่ไหมเก็บหมด เก็บหมดนี่นี่คุณคืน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 ทุนไปตั้ง
นะ <laughs> โอเค
นี่นี่อีกอย่างหนึ่งที่ผมผมประทับใจมาก คุณคิดดูนะครับว่าโครงการเนี่ย ไอ้นี่เขาพิมพ์ผิดเขาสามารถเนี่ยไปบอกให้โครงการเนี่ย เขียนใหม่
คือคือผมว่าแล้วมันไม่ตรงจริงๆอ่ะผมก็เลยบอกเขาให้เขาแก้แล้วเขาก็โอเคเขาแก้แก้ให้เพราะไม่งั้นอันนี้เป็นผังแรกที่ผมได้ซึ่งถ้าผังนี้เนี่ยเออจริงๆผมกล้าจองนี้ก็ถือว่าเสี่ยงมากแล้วเพราะผมวัดแล้วไม่ไม่ไม่ดี
ไม่ใช่
นะไม่ไม่ดีด้วยมันไม่มีไม่มีดาวแปดด้วย
อืม
แต่ว่าเห็นเพราะว่าโครงการเขาสวยไง
เพราะว่าเพราะว่าผมเองเนี่ยมีบทเอ่อมีมีสอนอยู่เทคนิคหนึ่งก็คือเทคนิคการวัดจากจากผังนี้เลยที่ไม่ต้องไปที่ที่
อืม
เข้าใจไหมฮะวัดจากที่เขาเขาเรียนคอร์สที่ผมไป แล้วทีนี้เนี่ยไปวัดจริงมันไม่ใช่เลยเอ่ออย่างเงี้ยเขาก็
อันอันอันนี้วิชาที่เรียนเป็นคอร์สสุดท้ายเป็นคอร์สสินแส ถ้ายังไงเรียนถึงคอร์สสินแสก็จะรู้ว่าวัดยังไง <laughs> โอเค
โอเค
อันนี้ผมผมไม่ได้มาเชียร์อาจารย์นะแต่ว่าจริงๆแล้วคือมันเป็นเรื่องจริงอ่ะที่ผมได้มาโดยโดยนั่นเพราะว่าปกติแล้วเออมันผมเองผมก็ยอมรับนะว่าเออโชคดีที่ได้มาเรียนกับอาจารย์ถ้าไม่ได้เรียนกับอาจารย์ก็คงจะจะไม่ไม่ได้ไม่ได้โครงการนี้แล้วคิดว่าต่อไปจะยึดอาชีพนี้แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเยอะอาชีพคือแบบว่าเขาก็คือไปเล็งหา
คือจะซื้อเก็งกำไรนะไม่ไม่ได้แย่งอาชีพอาจารย์
อสังหาที่ดีๆเก็บไว้เข้าใจไหมฮะเออใช้ส่วนตัวอ่า
นะจะจะจะใช้วิชาที่เรียนกับอาจารย์มาทำอาชีพนี้
คือคือแล้วแต่คนจะไป apply ใช้อะไรก็ได้ไงครับอ่าอย่างนี้ก็เป็นตัวอย่างนะก็ดีฮะยินดีด้วยผมผมฟังเขาแล้วแล้วผมแบบโอ้ยแบบยินดีเลยที่คุณทำได้ขนาดนี้
โอเคครับ อ่ะ โอเคขอบคุณมากครับ
นะครับโอเคช่วยตบมือให้คุณ
ครับ
ก็คือคุณจะให้รู้นะว่าเรียนไปแล้วเนี่ยได้เป็นกำลังใจคุณว่าเฮ้ยวิชาพวกนี้มันเอาไปใช้งานพวกนี้ได้นะครับ